ดีค่ะ พบกับน้องพริกแกงนะคะ จากฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม5วันนี้นะคะ น้องพริกแกงก็อยู่กับนี่เลยเอเวอเรสต์สปอร์ตแต่ว่าไม่ใช่ตัวสปอร์ตธรรมดาค่ะธรรมดานะคะ เป็นตัวสปอร์ตเพิ่มแพ็กเกจลูกค้าหลายท่านก็ยังสงสัยว่าเพิ่มแพ็กเกจคืออะไร เพิ่มแพ็กเกจตัวนี้นะคะ เป็นการ ระบบเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงนะคะ ที่ประกอบไปด้วยอะไรกันบ้างนะคะหนึ่งระบบแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นกล้องมองรอบคัน 360 องศานะคะ แล้วก็จะติดอยู่ตรงนี้เลยตรงกระจกนะคะ ประโยชน์ของเขานะคะ ก็คือสมมุติว่าเวลาเราอย่างพี่แกงใช่ไหมเป็นผู้หญิงเวลาเราขับรถอยู่ในแบบจะจอดอย่างเงี้ยอยู่ในที่ที่มันแบบว่ามีแต่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย แล้วเรากะระยะไม่ถูกนะคะ เราก็สามารถมองตรงนี้นะคะ จากทางผ่านกล้องตรงหน้าจอกลางของตัวรถได้เลย ก็คือทำให้เวลาจอดอะค่ะ มัน ถูกต้องแม่นยำแล้วก็ไม่ไปชนอะไรนะคะแล้วก็จะเป็น ระบบตัวเตือนการชนด้านหน้านะคะ ก็คือสมมุติแบบว่ามีคนเดินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเราใกล้กับรถคันหน้าจนเกินไปอะค่ะเขาก็จะเป็นระบบเตือนนะคะ ว่าระวังการชนนะคะ จะขึ้นอยู่ที่ตัวหน้าปัดดิจิตอลนะคะแล้วก็จะมีเป็น ระบบตัวช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะคะ อันนี้ก็คือถือว่ามีประโยชน์มากๆเลย ก็คือสมมติว่าเวลากลางคืน หรือเวลาเราขับรถหลับในไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเมื่อมีการออกขับรถออกนอกเลนนะคะเขาก็จะเป็นการสั่นที่พวงมาลัยนะคะทำให้เราอะรู้ตัวว่าตอนนี้นะเราออกนอกเลนแล้วนะ มันก็จะแบบว่าดึงกลับมาให้อยู่ในเลนนะคะ ก็คือปลอดภัยต่อเพื่อนร่วมทางนั่นเอง แล้วก็อีกระบบหนึ่งนะคะก็จะเป็นตัว Adaptive Cruise Control นะคะ ก็คือเป็นระบบที่สมมุติว่าถ้า Cruise Control ปกติใช่ไหมคะ เราขับรถอยู่ที่ 100 ใช่ไหมคะ มันก็จะล็อกความเร็วอยู่ที่ 100 ตลอดเลย แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าตัวนี้ค่ะ คือเราตั้งความเร็วอยู่ที่ 100 ใช่ไหมคะ แล้วคันหน้าค่ะขับรถอยู่ที่ 80 ใช่ไหมคะ รถของเราค่ะก็จะชะลอความเร็วตามคันหน้านะคะ ก็คือเป็นการ รักษาระยะห่างอัตโนมัตินะคะ ก็คือทำให้เวลาขับรถแบบว่ารถติดๆตรงนี้คือสบายมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบความสะดวกสบายนะคะ ก็คือตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยตัว Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,580,000 เท่านั้นเอง ก็คือราคาอยู่ที่1.5 ล้านแต่ว่าตัวออปชันแล้วก็ฟังก์ชันที่ใส่มาในตัวรถคือคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าได้ทั้งความสะดวกสบาย ความคุ้มค่าเทคโนโลยีขั้นสูงที่อยู่ในรถราคา1.5 ล้านและเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังได้ชุดแต่งหล่อจากภายในแล้วก็ต้องหล่อจากภายนอกด้วยนั่นเอง ตัวนี้นะคะ ชุดแต่งลูกค้าก็เลือกเป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ แล้วก็ ด้วยความที่ตัวรถเป็นสีดำเนาะลูกค้าอยากให้รถมันไม่ดำจนเกินไป ลูกค้าก็เลยใส่นี่เลยตัวม้ามัสแตงนะคะ ที่เป็นสีทองแบบนี้นั่นเองทำให้รถคันนี้นะคะ ไม่ดำจนเกินไปยังมีสีทองมาตัดเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของทางด้านข้างกันบ้างนะคะ ทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกเปลี่ยนยางด้วยนะคะ ก็คือจากเดิมนะคะ เป็นขอบ 20 อยู่แล้วนะคะ ก็ใส่เป็นขอบ 20 เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนในตัวของล้อแม็กนะคะลายแม็กนะคะ เป็นลายแบบเขากวางแบบนี้เลย ก็คือลายยอดฮิตนะคะก็คือสวยแล้วก็ยางตัวนี้นะคะ ก็ให้แบบว่าดีไซน์ที่มันเป็นแบบว่าออฟโรดนะคะ ก็คือขับดีอยู่แล้ว แต่ว่าก็คือเสริมหล่อให้กับรถนิดนึง แล้วก็นี่เลยคิ้วล้อนะคะ เป็นทรงเฟืองนะคะอันนี้ก็คือลูกค้าเลือกนะคะ เป็นสีดำเงาตัดกับตัวรถเข้ากับตัวรถมาก ๆ เลยนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ รถคันนี้นะคะก็จะเป็นตัว Everest Sport นะคะ สีดำก็คือแต่งสไตล์แบบว่าโทนดำโทนดุนั่นเอง ก็จะแต่งเป็นประมาณนี้นะคะ ที่ลูกค้าเลือกแต่งก็จะเป็นชุดวิกเตอร์นะคะ ส่วนไฮไลท์ของรถคันนี้ก็จะเป็นตัวเพิ่มแพ็กเกจนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวน้องพริกแกงพาไปดูรถคันไหนนะคะ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันในคลิปหน้านะคะ คือคลิปนี้คือแบบว่าช่วงนี้ฝุ่นเยอะมากๆเลย ก็ผู้ชมนะคะ ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเพราะว่าพี่แกงเองก็ป่วยเสียงแหบเสียงแห้งกันเลย ก็แต่ก็คือยังดูแลลูกค้าอยู่นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าอยากมาดูรถจริง อยากมาทดลองขับนะคะ ก็มาหาน้องพริกแกงได้ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะ ไปแล้วค่ะ แล้วพบกันนะ บ๊ายบาย